คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม คนที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และควรใช้วิจารณญาณในการรับชม คำพูดใดที่ไม่เหมาะสมก็ผมขออภัยมาณ
เอา ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะช่อง SPICYBOY RETURN นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็มาเจอกับเกมคลีโอพัตราความรักของคลีโอพัตรานั่นเอง เกมที่เรียกได้ว่าแข็งที่สุดของ PG นะฮะเล่นกงล้อทีไรไม่เคยจะผ่านดำวันนี้เอาทุน 1,000 มางัดกันมาดูนะฮะว่าเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยใครที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับมาเริ่มเล่นกันเลยนะมาทุกคนตัวนี้ 1,000 บาทนะฮะวันนี้ไม่ได้เล่นอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์เนาะแต่ก็อยากเล่นนะฮะ bonus time คืออะไรนะ bonus time ก็คือเป็นตัวกลุ่มที่จะแจ้งเปอร์เซ็นต์เกมแตกนั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าเกมไหนเนี่ยมีโอกาสการแตกการจ่ายเท่าไหร่นะฮะในตัวกลุ่มก็จะมีการ พูดคุยนะฮะบอกสูตรบอกเทคนิควิธีเล่นต่างๆ นานามากมายใครสนใจที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะทุกคนนะก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกของผมได้เลยนะครับเข้าไป ถามสูตรวิธีการเล่นกันได้เนาะฮะมาเราเริ่มกันเลยขอเริ่มที่ bet 5นะเริ่มเบาๆนะทุกคนนะเข้ากลุ่ม bonus time นะทุกคนนะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะฮะหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะSPI 547ใช่ SPI 547 add กันมาได้เลยเนาะ มาลุย ไปกันต่อครับทุกคนนะแต่ bonus time ก็ไม่ได้ 100% นะครับเล่นกันก็ระวังระวังกันด้วย โดยเฉพาะถ้าจะเล่นคีโอเนี่ยก็ระวังกว่า bonus time อีกไอ้เหี้ยมันแข็งเหลือเกินถ้าไม่ได้คูณ4ผมไม่ซื้อฟรีนะทุกคนผมบอกเลย <coughs> ต้องได้คูณ4เท่านั้น ไม่ได้คูณ4ไม่ซื้อเอาเลย ใจถึงปะล่ะแต่ ถ้าคุณพูดเป็นงั้นแหละทุกคนสุดท้ายก็อดใจไม่ไหวก็ต้องซื้ออยู่ดี <laughs> ดูดิคือมันไม่มาเลยนะ ไม่น่ารักนะคะฮะ <coughs> อุ้ยกางเขนไม่ได้ น้อง เล่นกับพี่แบบนี้ไม่ได้เล่นกับพี่อย่างนี้ไม่ได้นะน้องโอ้ยังบ่เขา ยังบ่จอด ยังไม่มา ซื้อแม่งเลยทนไม่ไหวแล้ว <laughs> มันทนไม่ไหวอะทุกคนเอาไว้ด้วยนะพูดได้รู้ทุกคำแต่ทำไม่ได้ทุกคน คีออนไปเกมซื้อฟรีอะเนาะและสิ่งที่เราต้องมาลุ้นคือเนี่ยแหละ1 2ปึ๊บ โอ้สิทธิโอ้โหชิบหาย เรียบร้อยนะฮะอุ้ยจริงๆเราซื้อ bet นี้ได้นะ bet 7ได้นะ bet 7แบบพอดีเป๊ะเลยป่ะถ้าจำไม่ผิดหรอก นั่นไง ไม่เอา bet 5ต่อ มารอบนี้เอาชัวร์ๆเอาดีๆ ยังไง combo นอกไม่ปัง scatter มาทำไม scatter มาทำไม ไม่เอาอีก scatter โอ้โห combo นอกไม่เกิดเลย โอ้โห โอ้โห ถ้าได้ scatter อีกรอบนะมึงนะกูซื้อแน่ โอ้มันดูจัดเลยทุกคนไม่ได้แล้ว ซื้อเลย ตายกูเติมเพิ่มแล้ว มา โอ้โหสิทธิท้องฟ้าเจริญสีเฮรุกที่พ้นดำเถอะนะเฮรุกโด่งดัง พออีอ่ะ ไป คุณสามพอไม่ต้องอะไรเยอะ <coughs> ไปต่อฮะ แตกแน่แม่จ๋าขอไหลๆหน่อยขอไหลๆหน่อยคีโอ สวยงามอ่ะอ๋อไม่ได้ยี่มันหาเงินได้ อันนี้แหละมึง มีวายต่ออีกนิดนึงโอ้โห ไม่ล้าไม่น้ำไม่น้ำไม่เอาอย่างนั้นเชียวไม่เอาอย่างนั้นสิไหลหน่อยเคก็ได้โอ้โหชิบหายไม่มาเลย ไหลหน่อยไหลหน่อย <laughs> ช่วยกัน สวยงามยังไงตาได้ตาได้ยายด้วยไหมอะไร10 ตัวโอเค12 ตัวคูณ16ว่าไงโอ้โหหมดไอ้10โอเคน่าได้อยู่288 400 <coughs> คุ้มอยู่9 9 9 9 9 9 9 9 9 9 9แล้วกลับมาแล้วป้าป้าจ้าเฮ้ย9ยังมีต่อ โอเค โอเค โอเคกูนี่มาแล้วโอเคมีมา scatter มาทำส้นตีนอะไรไม่ทราบยังไงแต่ยังได้อยู่ไม่เป็นไรจริงๆไม่เป็นไร จริงๆมาเลยคูณ37เข้าไปแล้ว9ทั้งหมด19ตัว9หมด19ตัว20ตัวผ่านไปและยังมาอีกและยังมาอีกไหล เรื่อยๆไหลแบบปังๆอย่าเพิ่งหยุดตรงนี้มาไหลเลยรอบนี้น่าจะเป็นวายอุ้ยมาเป็น9อ่ะสวยงามฮะ สวยงามฮะเรียงกันพรึบเรียงกันภาพมาอีก2ตัว30ตัวเข้าไปเลย30ตัวเข้าไปแล้ว 32ตัวเข้าไปอีกยังไงมีอีก1ตัว33ตัวคูณ70ยังไม่เลิกคูณ70เย็ดเค scatter 17คูณ70เป็นเท่าไหร่มันเท่าไหร่ 1,300 กว่าบาทยังไงแล้ว 1,800 เข้าไปแล้วเหลืออีก3รอบให้เราได้ลุ้นขอตัวแพงไหลนิดเดียวขอตัวแพงไหลนิดเดียวพอโอ้โหนี่ก็นิดเกินไม่เป็นไหลได้อยู่อีก380พอนะคีโอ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 โอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไรเจ้า <laughs> ก็ยังไงอะก็เอาพี่ลงยากหน่อยนะ ไป bet 5ทุกคนผมยังไม่เพิ่ม bet ตอนนี้เพิ่ม bet ตอนนี้คือตายแน่ เพิ่ม bet ตอนนี้ไม่ตายตายทุกคน มารอให้เราเพิ่ม bet อยู่ทำไมกูจะไม่รู้มึงกูเสียกับมึงมาเท่าไหร่เฮีย จริงถ้ากูเอาเงินที่มาเล่นมึงเนี่ย <laughs> เก็บไว้นี่กูรวยไปแล้วป่ะเนี่ยพูดจริงมาซื้อฟรีฮะเทคนิคการซื้อฟรีนะทุกคนนะเนี่ยจะซื้อฟรียังไงก็แค่ซื้อฟรีใช่ไหมปุ๊บเรา กดเปิดเทอร์โบเว้ยทุกคนมันจะเพิ่มโอกาสในการค้นดำได้มากขึ้นไม่เชื่อคอยดู ไม่ต้องท่องคาถาอะไรทั้งนั้น ยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าล่อทุกคนนี่เขาเรียกว่าล่อมันคือการล่อเว้ยให้มันตกดำก่อนเนี่ยแล้วเราก็เอาจริงใน bet 10มา750พอดีเป๊ะใช่เฮ้ยเฮีย ไปซื้อฟรี ปึ๊บนี่มาเขาเรียกเป็นการล่อทุกคนเมื่อกี้เขาเรียกล่อ อะไรที่ไหนของจริงมันต้องแบบนี้คอยดู โอ้โห โอ้โห กูแต่งเพื่ออะไรเนี่ยเมื่อกี้ ไปต่อ มา คาถาเมื่อกี้โอมเศรษฐีเท้าฟือเจริญสีให้ผีนี่ผ่านดำเถอะนะไอ้ชิบหาย มันมีเทคนิคหนึ่งอยู่ทุกคนถ้าเราเหลือทุนแบบนี้ใช่ไหมเราไม่ควรเล่นต่อเว้ยเราควรทำอย่างนี้เราเหลือ150ใช่ไหมเมื่อกี้นี้เราควรทำอย่างนี้สิ่งที่เราควรทำก็คือ อย่าค้างสิไอ้เหี้ยนี่คอยดูคอยดูมันเป็นสูตรลับนะทุกคนนะ เฮ้ยครั้งนี้มันเป็นสูตรลับหาเกมนี้ทุกคนเกมเนี้ยโอเคคอยดูนะเราต้องทำแบบนี้ทุกคนเทคนิคการเล่นนะถ้าเราใกล้หมดแล้วเรามาหาตัวพึ่งอันนี้คือเป็นที่พึ่งของเราที่พึ่งทางใจของเราแล้วเราเลือกไปที่เบ็ด5แล้วเปิดเทอร์โบแล้วซันเลย ซัดเลยทุกคนซัดเลยคอยดู คอยดูมันเป็นเทคนิค <coughs> ดูมันเป็นเทคนิคไงบอกละ100 บาทยังไม่พอ ไม่พอมันเป็นเทคนิคด้วย ปึ๊บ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  ขึ้นไหม ไม่ขึ้นไม่เป็นไรยังไปต่อได้ ยังไปต่อได้15 บาท คูณ10คูณ10โดดสักทีพี่ว่า มันเป็นเทคนิคคอยดูไว้ทุกคนคอยดูไว้ มันเป็นเทคนิคว่าไอ้เหี้ยมาจริง มา270ไปแล้ว ยังมาอยู่ไป ต่อ ไปต่อตำลึงก็ได้โดดไหมโดดไหมรอบนี้ ยังไม่โดดว่ะ โอเคตำลึงอีกดอกไอ้เหี้ย50 กว่าใบเมื่อกี้ เฮ้ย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 270แล้วยังไง ยังไงพี่วัวเอาพี่วัวให้รอดก่อนตอนนี้50 บาท เนี่ย โดนไหม3 รอบแล้วนะกูรู้3 รอบนะโอเคเนี่ยแค่นี้แหละ2 คูณ 10อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ประทัดอ่ะโอ้โหอันนี้น่าจะได้นะแต่น่าจะได้ไม่เต็มอ่ะ โอ้ไม่ได้โอเคยังรอดอยู่2 คูณ 10อะไรก็ได้คูณ 10อะไรก็ได้ คูณ 10อะไรก็ได้โอ้โหไอ้ยิ้มหาย50 บาทยังไม่พอยังไม่พอแบบนี้ยังไม่พอ ถ้าได้ตำลึงแบบเมื่อกี้คืออีดอกคือเลิกเลยโอเค ต้องได้คูณ 10อ่ะต้องได้คูณ 10มา ขออีกรอบดีโอ้ไอ้เหี้ยใจจืดใจดำจังวะพี่วัวปกติพี่วัวพี่ไม่ใช่คนแบบนี้นะ โอ้โหเหี้ยยังไม่ขึ้นอีกเหรอ ยังไงขออีกรอบนี่คือการหาทุนนะทุกคนนะมันคือการหาทุนเพื่อไปเล่นต่อ ปกติฉากนี้ต้องโดนถูกตัดทิ้งแต่รอบนี้จะไม่ตัดทิ้ง <laughs> ลงไปอย่างนี้เลยตายก็ตายดิมาดิ มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับผมพี่วัวจ้าเราจะตายกับพี่วัวไปเลยหรือเปล่าหรือว่าเราจะรอดอยู่111 บาทสุดท้ายยังไงพี่วัวจะโดดมา5 รอบนี้ยังไม่กระโดดแต่ตำลึงยังได้50 บาทยังมีโอกาสอยู่มั้งมั้งแหละมั้งไหนนะ ตำลึงมาอีก50มาอีก50มาอีก50เข้าไปเลยเซ็ตหย่อสูตรห่อ2ห่อใส่ไข่ยังไงโอ้โหเยี่ยยังนิ่งพี่วัวยังนิ่งสวยงามมา100กูพอ แม้แค่นี้เราทุนเราเพิ่มได้เนี่ยเป็น200 บาทเราก็ออกเลยพอดีไว้เฮีย เรากลับไปเกมเดิม จากทุนเมื่อกี้เราก็จะได้เป็นทุนเพิ่มไป200จริงๆได้เยอะกว่านี้อีกนะเมื่อกี้มันขึ้นไป300เลยแต่เราไม่เลิกไงเราแม่งหวังสูงไอชิบหาย ดูว่าเราจะพ้นดำหรือเปล่าเนี่ยจริงๆฉากนี้ก็ต้องถูกตัดทิ้ง แต่ผมจะลงให้หมด ไป ไป นี่น่าจะผ่าน โอเค มา จะขนาดไหนที่เห็นไหมเร็วไหมเร็วโคตรเร็วอ่ะ เห็นไหมพอคูณสี่ปุ๊บเป็นไงละมึงตัวไหลต่อไม่มีเลยชิบหาย โอ้โห ไม่แต่งงานหรอกทุกคนฝันว่าคีโอจะแต่งงานให้คุณไม่มีทาง กูเริ่มต่อแล้วเนี่ยกูผ่านมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย เห็นไหมบอกแล้วสาเหตุที่เราไม่ควรเอาคูณสี่นะเพราะสาเหตุเนี่ยเลยคุณมันจะไม่มีตัว combo เว้ย เห็นไหมมันจะไม่มีตัว combo มันจะไม่มีตัวไหลให้เรานั่นเองนะ การที่เราไม่เอาแค่คูณ3มันคือดีสุดแล้ว นะเมื่อกี้เห็นไหมผมไหลไปคูณ70เลยได้มาพันกว่าจริงๆเลิกตอนนั้นคือโคตรกำไร กำไรต้องพันเนาะแต่เราก็เสือกโง่ไม่เลิกเอง นะไหล21คูณ4 88 บาทคุ้มอยู่ โอเคไปต่อเบน2ซื้อได้150สบายโกสบายโห มาอยู่ไป ตกน้ำก็ตกน้ำไม่กลัวอะไรแล้ววัว เหลือเท่านี้แหละ เหลือให้มึงดูเท่านี้แหละพี่ พี่จ๋าผมเหลือให้พี่ดูเท่านี้แหละ โอ้ คุณสามบอก เดี๋ยวมันไหลทิ้งอีก มา ดูนี่ของจริงไอ้เหี้ย ของจริงของจริงกลัวของจริงโอ้โหคุณสามยังไหลทิ้งอีกเลย ยังไหลทิ้งอีกเลยคุณพี่จ้าคุณพี่จะไม่มาเลยไม่ได้นะจ้าโอ้โห scatter ไอ้ชิบหาย มาทำไมเนี่ย5 รอบ J K J K สวยงาม ดอกนี้ยังไง ดอกนี้ว่าจะได้โอ้โหคุณ10ไอ้เหี้ยต้องตัวแพงเท่านั้นนะตัวถึงจะรอดนะ ถ้าไม่แพงไม่รอด9ได้อยู่แต่9นี้มักจะไหล9นี้มักจะไหลยาว เพราะเป็นตัวถมตัวถมนั้นมันจะไหลยาวแต่เราไหลยาวนี้ก็คือโอเคนะเหมือนว่าเราเก็บทุนไปในตัว เห็นไหมตอน bet 2เราก็เกิดได้ bet 2เราก็เกิดได้ bet 2เราก็เกิดใหม่ได้ทุกคนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบดูสีรอบดูคีโอไหล ดู10ไหลอยู่มั้ง10น่าจะไหลแหละโอ้โหไม่ไหลด้วย โอเค40 บาทเท่านี้เราได้ทุกดอกแล้วขอแค่มีคอมโบทุกดอก ก็พอ โอ้ย ก็พอ อุ้ยตัวแพงดีเอก็ได้อ่ะ ไม่ได้เลยนะทุกนะ123 บาทก็ขาดทุนเล็กน้อย ไม่เป็นไรยังได้อยู่แหละ รอบนี้น่าจะตายนะก็พอเลยแล้วกันทุน1,000ก็พอแล้วทุนเราไม่ต้องอะไรเยอะไป ฉันมี แค่เพียงแค่โยนน้ำตา ที่มันไม่มีแม้ค่า จะเพื่อจะเพื่อจนเกิน จะขาดใจ เอาให้หมดทุกบาททุกสตางค์นะลูกนะโอเคทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฟรีในนี้ก่อนสักเล็กน้อยนะลูกนะ ดูว่าสาวถ้ำมาดูความเกลือของสาวถ้ำกันบ้างนะทุกนะ ดูฮะสาวถ้ำจะทำให้เราเกิดได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องมาคุยกันแค่นั้นแหละ ยังไง สาวถ้ำก็เป็นอีกเกมนึงนะถ้าเหลือ50 บาทแล้วก็ควรมาซื้อนะเผื่อมันยื้อชีวิตเราได้ อันนี้คือทำให้ดูแบบครบวงจรตอนเกลือ <laughs> ครบวงจรสำหรับขาเกลือนะฮะทุกคนนะก็โอเคคีโอพัตตาก็หมดไปที่เรียบร้อยก็ไม่แปลกใจนะคีโอมันดูอยู่แล้วยิ่งไม่มีโบนัสไทม์ด้วยแต่เกมที่ดูกับคีโอทุกคนก็น่าจะรู้นะเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ไงล่ะครับ นี่แหละเกมถามว่าเกมไหนดูมากกว่าคีโอนี่ไงเกมส้นตีนนี่ไงเป็นยังไงล่ะ4 บาท โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายแต่ละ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 เบ็ด13เปิดโทโบไป เนี่ยครบวงจรสำหรับขาโดนดุนี่อย่างนี้มันต้องของจริงมันต้องอย่างนี้ ของจริงมันต้องแบบนี้ทุกคนนะโอเคนะคลิปวิดีโอนี้ขอตัดจบเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะใครสนใจที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกของผมเพื่อเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ได้เลยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้วันนี้ผม SPICYBOY RETURN ขอตัวลาไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผมไอ้เหี้ยเสียไป1,000ไม่เป็นไรปะ